ปุ๋ยที่พี่เขาใส่นะครับ อันนี้ก็คือขี้วัวเนาะ
ครับ
ใส่ห่างจากโคนต้นนะครับแปดสิบเซนถึงเมตรนะครับ วนเป็นสองเมตร
ครับ
ครับ เนื่องจากว่าดินที่นี่ก็อย่างว่าดินทรายเนาะดินไม่ค่อยดี
ครับ
เราก็ต้องบำรุงดินก่อน เนี่ยพี่อันนี้ทิ้งหมดผมทิ้งนะ
ครับครับ
อย่างต้นนี้นะครับ กิ่งที่ออกมามันไม่สมบูรณ์ครับเนี่ย ถึงมันจะอยู่คนละฝั่งก็แล้ว แต่เราเลี้ยงไว้มันก็ไม่ดีแล้ว
ครับ
อันนี้ให้ดูนะครับที่บอกว่าเป็นไม้กวาดนะครับ อันนี้เกิดจากเพี้ยไฟ ครับเพี้ยไฟกินแล้วก็เชื้อรากินตามนะครับเนี่ยแห้งลงมา
อืม ครับ
ครับ เพี้ยไฟเขาจะดูดน้ำเลี้ยงตาบอดหมดเขาไม่สามารถส่งขึ้นไปได้
ครับ
ประกอบกับกิ่งเนี้ย กิ่งที่ตำแหน่งเขาอยู่ฝั่งเนี้ย ท่อน้ำเลี้ยงฝั่งนี้เหมือนจะไม่ค่อยดี ระบบรากฝั่งนี้อาจจะไม่ค่อยดี
ครับ
กิ่งไม่ค่อยมีพี่เห็นไหม
ครับ
อันนี้มันจะไปออกฝั่งนู้นหมดเลย
เออครับ
ฝั่งนู้นรากจะดีกว่า ครับ
ครับ
อันนี้เราก็ตัดทิ้งก็ได้ครับ
ครับ
แต่งเอาใหม่
ครับ
ใบ บางท่านโทรมาถามผมว่าเนี่ยใบหยิกๆเป็นอะไร
เออ
อันนี้ก็เกิดจากความไม่สมบูรณ์นะครับธาตุอาหารไม่เพียงพอนะครับ
ครับ
ตัวนี้ อาจจะมีเพลี้ยมีเชื้อราร่วมด้วย แต่เชื้อราไม่ได้ทำให้ใบหงิกใบบิดนะครับ อันนี้ใบบิดธาตุอาหารที่มันขาดนะครับ ก็พวกเหล็กสังกะสีแมงกานีสแมกนีเซียมทองแดงอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือ อ่าบางยี่ห้อนะครับเขาจะผสมมาครบเลย ท่านก็ต้องฉีด ระยะ ใบเพฉลาดนะครับ เพื่อให้เขาไปสะสมให้เขาดูดเข้าไปอยู่ในใบ ใบนี้ไม่ใช่ฉีดไปแล้วเขาจะหายนะครับเขาไม่หาย พอเขาสมบูรณ์เขาจะแตกยอดใหม่
ครับ
ใบใหม่เขาจะเริ่มดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
กิ่งไหนที่ไม่ดีนะครับเนี่ยอย่างยอดเนี่ยครับถ้าเราอยากให้เขาเลี้ยงง่ายนะครับ
ครับ
แบบนี้นะครับ ให้ตัดตัวนี้ทิ้ง
อ๋อ ครับตัดเลย
เพราะตัวนี้
ครับ
กินหงิกกินเนี่ยเรียกเขาเขาไม่ได้กินแค่ใบอ่อนนะเขากินยันตาตาใบ พอตาใบตัวนี้ถูกทำลายสักครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
เขาก็ไปแตกเอาที่ตาพวกนี้
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเราตัดทิ้งให้หมด
ครับ
ครับ ที่ขึ้นอย่างต้นนี้ขึ้นมามันกอดกันไหม
ครับ
มันกอดกันครับมันขึ้นเป็นทรงนี้ให้หนีบตรงนี้ทิ้ง
อ๋อ ครับ
ครับ เนี่ยครับ
ครับ
เห็นไหมออกมาไม่ดีเลย อันนี้ก็หนีบทิ้ง
อ๋อ รากเดินไม่เหมือนกันเนาะ
อันนี้ไม่สวยแล้ว ใช่ครับ
ครับ
ปุ๋ยที่พี่เขาใส่นะครับ อันนี้ก็คือขี้วัวเนาะ
ครับ
ใส่ห่างจากโคนต้นนะครับแปดสิบเซนถึงเมตรนะครับ วนเป็นสองเมตร
ครับ
ครับ เนื่องจากว่าดินที่นี่ก็อย่างว่าดินทรายเนาะดินไม่ค่อยดี
ครับ
เราก็ต้องบำรุงดินก่อน เนี่ยพี่อันนี้ทิ้งหมดผมทิ้งนะ
ครับ ครับ
อ่ะมันไม่ไหวครับเนี่ย
ครับ อา
ให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมมันไม่ไหว
ครับ
แต่เราก็ไม่ใช่ไปฝืนมันว่าไม่ใช่ตัดทั้งต้นไม่ไหวทั้งต้น เราก็มันมีพอมีกิ่งอื่นนะครับ เราก็เอาออก
แต่ก่อนมันเป็นก้านธูปเกือบหมดทั้งสวนเนี่ย เนี่ย
นี่นะครับท่านผู้ชมตัวบนๆนะครับเนี่ย บางทีมันถูกตัวด้วงตัวแมง
เออ
แมงง่ามๆนะครับ แทะครับ
นี่ต้องต้องพ่นอะไรให้ดีที่สุดนะครับ
นะ อันนี้พ่นก็เป็นฟรี ฟรีโปรฟิโนฟอส
ที่ที่เอามาใช้ได้ไหมครับ
อ่าไม่พอครับนี่ผมไม่รู้ว่ามันมีอันนี้ไง
อ๋อครับ
ให้พี่มาไม่ครบ อันนี้มันมีปีกพวกปีกแข็งอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
ครับ ตัดออก อืมอันนี้ก็
ใส่ใส่รวมกัน
รวมได้รวมได้ครับแต่ว่าเราไม่รวมพี่รอบนี้พี่ฉีดตัวนี้รอบหน้าพี่ก็
นะ
สลับกันง่ายพี่
ครับครับ
บางทีเราใส่รอบเดียวกันหมดเราต้องดูว่าศัตรูอะไรมากินช่วงไหนแล้วก็ใส่
แต่ อีสามตัวนั้นรวมกันได้นะ
อ๋อรวมได้ครับอันนั้นเป็นปุ๋ยครับ
ครับครับ อ่า มันจะแห้งปลายเนาะ
ครับมันแห้งปลายเพราะว่าเพราะว่าละแมงมากินเขาไม่กินหรอกใบแก่มีแต่ไรแดงกินใบแก่
ครับ
แมลงเขาจะกินใบอ่อนเพราะว่า
ครับ
เหมือนเราแหละก็กินผักก็กินอ่อนๆลักษณะเดียวกันครับพี่
ครับ ครับ
กิ่งนี้เอาไว้นะเลี้ยงมาแทนนะ
<laughs> ครับครับอ๋อครับครับ
อย่าตัดทิ้งนะอันนี้มาอยู่ฝั่งนี้อ่า
อ๋อนนหลอดนี่เขาบอกให้แทนอันนี้อันนี้
อันนี้เอามาแทนที่เลี้ยงได้
เออ
ไม่ต้องไปตัดเขาทิ้งถึงเขาจะเล็กแต่เรามองวันข้างหน้ากิ่งนี้จะโตไว ไวกว่ากิ่งนี้อีก
เออ
อ่าแต่กิ่งนี้มันอยู่คนละด้านเอาไว้ด้วยกันได้ ครับ
ครับ แม่ขอบคุณมากเลย
อ่าอันนี้มันขัดใจผมขอออกกันอ่ะ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวสวย ครับ อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งต้นนะครับลักษณะแต่งประมาณนี้นะครับ
ครับ